Hi Rose, how are you?
I'm good, thank you. How are you?
I'm good.
I saw that Mum came today as well.
Yes, your mom came this morning.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเพิร์ธออสเตรเลียนะคะ วันนี้ชมัยมีลูกค้ามาทำสปาแพ็กเกจ3 ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะมาชมัยก็มาเตรียมห้องไว้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงในแล้วก็หมวกครอบผมนะคะ เวลาลูกค้าขัดตัวต้องใช้หมวกครอบผม เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เปื้อนผมลูกค้า แล้วก็กางเกงในใช้แล้วก็ทิ้งเลยค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวแขวนไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เดินออกมาก็จะเป็นห้องนวดจ้า ขั้นตอนแรกของทรีทเมนต์วันนี้ก็คือขัดตัวก่อนค่ะ พอขัดตัวเสร็จลูกค้าก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มานวดด้วยหินร้อนนะคะ ลูกค้าอัปเกรดจ่ายเงินเพิ่มเป็นหินร้อน แล้วก็นวดน้ำมันมะพร้าวใช้น้ำมันออร์แกนิกค่ะ
วันนี้ถึงแม้ว่าจะนวดหินร้อนชมัยก็ยังต้องใช้น้ำมันอุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นหน้าหนาว พอลูกค้านวดหินเสร็จชมัยก็จะทำหน้าให้เขาค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 3 ชั่วโมงค่ะวันนี้
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชมัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ